ยินดีต้อนรับสู่ช่องความรู้แบบพุทธที่ ซึ่งคุณจะได้เรียนรู้แนวทางในการดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จผ่านพลังของคำยืนยันเชิงบวกเชื่อหรือไม่ว่าคำพูดที่เราพูดออกมาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เมื่อคุณฝึกฝนการใช้คำยืนยันในทุกๆวันจิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มตอบสนอง และค่อยๆ สร้างสภาพแวดล้อมแห่งความอุดมสมบูรณ์ขึ้นรอบตัวคุณ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปค้นพบวิธีการใช้คำยืนยันอย่างมีประสิทธิภาพรวมถึงคำยืนยัน ที่สามารถช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพที่แฝงอยู่ภายในตัว และเปิดทางสู่การดึงดูดความมั่งคั่งไม่ว่าคุณจะต้องการประสบความสำเร็จทางการเงินมีความมั่งคั่งที่ยั่งยืน หรือเพียงแค่ต้องการชีวิตที่สมบูรณ์เรามีคำยืนยันที่ทรงพลังให้คุณใช้ในการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างในชีวิตให้ดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิต และจิตใจวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงคำยืนยันเชิงบวกเพื่อความร่ำรวย และความสำเร็จที่จะช่วยดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างไม่หยุดยั้ง คำยืนยันเชิงบวกคือข้อความที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงความคิด และส่งเสริมพลังบวกให้กับจิตใจของคุณมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการปรับจิตใต้สำนึกของคุณให้เชื่อในสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตคำยืนยันเชิงบวกทำงานโดยการฝังตัวเข้าสู่จิตใจผ่านการท่องซ้ำและการตั้งเจตนาเมื่อเราท่องคำยืนยันเหล่านี้บ่อยๆ ความคิดเชิงลบที่เคย ขัดขวางเราจะถูกแทนที่ด้วยความเชื่อที่สร้างสรรค์ จิตใต้สำนึกของเรามีอิทธิพลอย่างมากต่อพฤติกรรม และการตัดสินใจการฝึกใช้คำยืนยัน เป็นประจำช่วยให้จิตใต้สำนึกของเราปรับตัวเข้ากับความเป็นจริงใหม่ๆ ที่เราต้องการดึงดูดไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่งความสำเร็จ หรือความอุดมสมบูรณ์คำยืนยันเหล่านี้เป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพในชีวิตของเรา ไม่ใช่ทุกคำยืนยันจะมีประสิทธิภาพเท่ากันการเลือกคำยืนยันที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และความปรารถนาของคุณเป็นสิ่งสำคัญคำยืนยันที่ดีต้องมีความชัดเจนและทรงพลังตัวอย่างเช่นแทนที่จะพูดว่า ฉันต้องการร่ำรวย ให้เปลี่ยนเป็นฉันเป็นคนมั่งคั่ง และมีความสุข การใช้ประโยคในรูปแบบบวกและเชิงปัจจุบันจะช่วยส่งข้อความที่ชัดเจน และส่งพลังไปยังจิตใต้สำนึกของคุณ คำยืนยันที่ถูกต้องจะต้องสะท้อนถึงความปรารถนาของคุณอย่างแท้จริงมัน จะต้องเป็นประโยคที่คุณสามารถเชื่อ และรู้สึกถึงมันได้การฝึกซ้ำคำยืนยันเหล่านี้ จะช่วยให้จิตใจของคุณค่อยๆ รับเอาสิ่งเหล่านี้เป็นความจริง และคุณจะเริ่มเห็นผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ นอกจากการท่องคำยืนยันบ่อยๆ แล้วความตั้งใจ และอารมณ์ที่คุณนำมาประกอบในการท่องคำยืนยันก็สำคัญไม่แพ้กันเมื่อคุณท่องคำยืนยันคุณต้องรู้สึกถึงพลัง และความหมายของคำเหล่านั้นในทุกคำอย่าท่องไป โดยไม่มีความรู้สึกจงจินตนาการว่า คุณกำลังมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่ง และความสำเร็จตามที่คุณปรารถนา อารมณ์ที่คุณใส่ลงไปในคำยืนยัน จะช่วยเร่งให้คำยืนยันเหล่านั้นกลายเป็นจริงได้เร็วขึ้น การรู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ขณะท่องคำยืนยัน จะสร้างความเชื่อมโยงที่ทรงพลังระหว่างจิตสำนึก และจิตใต้สำนึกก่อ และจะดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการท่องคำยืนยันเชิงบวกคือช่วงเช้า หลังจากตื่นนอนและก่อนเข้านอน เหตุผลที่ช่วงเวลาเหล่านี้เหมาะสมเพราะจิตใจของคุณเปิดรับข้อมูลใหม่ได้ดีที่สุด ในช่วงเวลาเหล่านี้การท่องคำยืนยันในช่วงเช้า จะช่วยกำหนดทิศทางของวันให้เป็นบวก และสร้างแรงจูงใจให้คุณก้าวสู่ความสำเร็จในขณะเดียวกันการท่องคำยืนยันก่อนนอนจะช่วยให้จิตใต้สำนึกทำงานขณะที่คุณหลับ และเปิดทางให้ความมั่งคั่งไหลเข้าสู่ชีวิตของคุณ การใช้ช่วงเวลาที่ถูกต้องช่วยให้คำยืนยันฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืน การท่องคำยืนยันไม่เพียงพอหากไม่มีศรัทธาในคำพูดของคุณเองคุณต้องเชื่อมั่น ในคำยืนยันที่คุณท่อง และเห็นมันเป็นจริงในใจของคุณการมีความเชื่อในคำยืนยันจะเสริมสร้างพลังของมัน และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตของคุณ นอกจากนี้การลงมือทำตามคำยืนยันของคุณก็สำคัญ เช่นกันอย่าเพียงแค่ท่องแล้ว ปล่อยไปจงลงมือทำในสิ่งที่สนับสนุนคำยืนยันของคุณหากคุณท่องคำยืนยันเรื่องความมั่งคั่งจงมองหาโอกาสทางการเงินลงทุนในตัวเอง และพัฒนาทักษะที่จำเป็นในการดึงดูดความมั่งคั่ง นี่คือคำยืนยันที่คุณสามารถใช้เพื่อดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จเข้าสู่ชีวิตของคุณ ฉันเป็นคนมั่งคั่ง และอุดมสมบูรณ์ เงินไหลเข้าสู่ชีวิตของฉันอย่างง่ายดายและไม่หยุดยั้ง ฉันดึงดูดโอกาสทางการเงินที่ดีเสมอ ความมั่งคั่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตฉัน ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยและความสำเร็จ คำยืนยันเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างนิสัยในการท่องคำยืนยัน เป็นประจำทุกวันถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งคำยืนยันเชิงบวกทำงานได้ดีที่สุด เมื่อกลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันของคุณการทำให้คำยืนยันเหล่านี้เป็นเหมือนการหายใจเข้าออกเช่นเดียวกับการกิน และดื่มน้ำจะช่วยให้จิตใจของคุณปรับตัวเข้ากับความคิดเรื่องความมั่งคั่ง และความสำเร็จได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้น เพื่อให้คำยืนยันกลายเป็นนิสัยประจำคุณสามารถกำหนดเวลาที่แน่นอนในแต่ละวันเพื่อท่องคำยืนยันเช่นตอนเช้าหลังจากตื่นนอน และก่อนนอนตอนกลางคืนการฝึกนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้จิตใจของคุณเปิดรับความคิดเชิงบวกเท่านั้น แต่ยังช่วยให้คุณเริ่มวันใหม่ด้วยพลังงานที่ดี และจบวันด้วยความรู้สึกมั่นคงทางจิตใจ นอกจากนี้คุณอาจเริ่มด้วยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่นท่องคำยืนยัน 5 นาที ต่อวันจากนั้นค่อยๆ เพิ่มเวลา หรือคำยืนยันที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายทางการเงินของคุณจงจำไว้ว่าความสำเร็จในชีวิตมาจากความต่อเนื่อง และการปฏิบัติเป็นประจำยิ่งคุณฝึกใช้คำยืนยันเหล่านี้มากเท่าใดผลลัพธ์ที่ดีก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้น การเขียนคำยืนยันลงบนกระดาษเป็นเทคนิคที่มีพลังมาก และสามารถเร่งการดึงดูดความมั่งคั่งให้รวดเร็วยิ่งขึ้นการเขียนช่วยให้คุณจดจ่อกับคำยืนยันในระดับที่ลึกซึ้งกว่าการท่องในใจเพียงอย่างเดียวการที่คุณเห็นคำยืนยันที่คุณเขียนด้วยมือของตัวเอง จะเสริมสร้างความเชื่อมั่นในคำเหล่านั้นได้ดีขึ้นนอกจากนี้การเขียนยังเป็นการสร้างความผูกพันทางจิตใจที่แข็งแกร่งกับคำยืนยันทำให้มันกลายเป็นความจริงในชีวิตของคุณ ลองใช้วิธีเขียนคำยืนยันของคุณทุกเช้า เมื่อคุณตื่นนอน หรือก่อนนอนเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณทำก่อนหลับการเขียนคำยืนยันซ้ำๆวันละหลายๆครั้ง ช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณเปิดรับความมั่งคั่ง และความสำเร็จมากยิ่งขึ้นคุณสามารถตั้งเป้าหมายที่จะเขียนคำยืนยัน 10 ครั้งต่อวัน และในขณะที่คุณเขียนให้จินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นี่เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้คำยืนยันของคุณมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และจะช่วยสร้างการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในชีวิตคุณ การทำสมาธิเป็นเครื่องมือที่ยอดเยี่ยมสำหรับการทำให้จิตใจสงบ และเมื่อผสมผสานกับคำยืนยันเชิงบวก จะสามารถเสริมพลังในการดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การทำสมาธิช่วยให้คุณเข้าสู่สภาวะที่จิตใจของคุณผ่อนคลาย และเปิดกว้างที่สุด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คำยืนยัน จะสามารถฝังลึกลงในจิตใต้สำนึกได้ง่ายดาย เริ่มต้นด้วยการหามุมที่เงียบสงบสำหรับการทำสมาธิจากนั้นหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายร่างกาย และจิตใจของคุณเมื่อตั้งสมาธิได้แล้ว ให้เริ่มท่องคำยืนยันเชิงบวกเกี่ยวกับความมั่งคั่งเช่น ฉันดึงดูดความมั่งคั่ง และความสำเร็จ หรือเงินไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างไม่หยุดหย่อน เมื่อท่องคำยืนยันให้จินตนาการถึงตัวเองที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน และใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ การทำสมาธิร่วมกับคำยืนยันสามารถทำได้ทุกเช้า หรือก่อนเข้านอนคุณอาจเริ่มด้วยเวลาสั้นๆ เพียง 10 นาที และค่อยๆ เพิ่มเวลาเมื่อคุณเริ่มรู้สึกคุ้นเคยกับกระบวนการนี้การฝึกฝนอย่างต่อเนื่องจะช่วยสร้างความเชื่อมโยงที่แข็งแกร่งระหว่างจิตสำนึก และจิตใต้สำนึกของคุณ และช่วยเร่งกระบวนการดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของคุณได้รวดเร็ว และมั่นคงมากขึ้น การสร้างภาพในใจ Visualization เป็นเทคนิคที่ทรงพลังที่สามารถนำมาใช้ร่วมกับคำยืนยัน เพื่อเพิ่มพลับงอ ในการดึงดูดความมั่งคั่งเมื่อคุณสร้างภาพในใจคุณจะจินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกับว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วการผสมผสานคำยืนยันเชิงบวกเข้ากับการสร้างภาพในใจจะช่วยให้จิตใต้สำนึกของคุณรับรู้ถึงความเป็นไปได้ที่ไม่มีขีดจำกัด เริ่มด้วยการหลับตาและหายใจลึกให้ตัวเองผ่อนคลายจากนั้นจินตนาการถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งเช่นคุณอาจเห็นตัวเองอยู่ในบ้านหลังใหญ่ขับรถที่คุณชื่นชอบหรือใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและปราศจากความกังวลเรื่องการเงินจากนั้นท่องคำยืนยันเชิงบวกไปพร้อมๆกับการสร้างภาพในใจเช่นฉันเป็นคนมั่งคั่งและประสบความสำเร็จหรือชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์และความสุข การฝึกสร้างภาพในใจรวมกับคำยืนยันทุกวันจะช่วยให้คุณเสริมสร้างความเชื่อที่มั่นคงในความสามารถของคุณที่จะดึงดูดความมั่งคั่งและช่วยให้คำยืนยันกลายเป็นความจริงในชีวิตได้เร็วขึ้น การมองเห็นภาพความสำเร็จจะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจและความเชื่อมั่นในตนเองที่มากขึ้น การแบ่งปันคำยืนยันเชิงบวกกับคนรอบข้างเป็นวิธีหนึ่งในการเสริมสร้างพลังบวกในชีวิตของคุณการที่คุณสอนหรือสนับสนุนให้ผู้อื่นใช้คำยืนยันเชิงบวกเป็นการส่งต่อพลังที่สร้างสรรค์และยังช่วยย้ำเตือนถึงความเชื่อในคำยืนยันของคุณเองด้วยเมื่อคุณแบ่งปันคำยืนยันเหล่านี้คุณจะได้รับพลังจากการสนับสนุนและกำลังใจจากคนรอบตัวและช่วยสร้างสังคมที่เต็มไปด้วยพลังบวก คุณสามารถแบ่งปันคำยืนยันของคุณกับเพื่อนครอบครัว หรือคนในชุมชนที่คุณอยู่การสนับสนุนให้ผู้อื่นท่องคำยืนยัน และเห็นผลลัพธ์จากการใช้คำยืนยันจะเสริมสร้างความเชื่อในตัวเองของคุณ และทำให้คุณมั่นใจมากยิ่งขึ้น ในการเดินหน้าต่อไปในเส้นทางแห่งความมั่งคั่งนอกจากนี้การส่งต่อความรู้ และประสบการณ์ที่ดีของคุณยังสามารถช่วยให้ผู้อื่นมีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตของตนเองเช่นกัน คำยืนยันเชิงบวกเพื่อความมั่งคั่ง และความสำเร็จสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในช่วงที่คุณกำลังทำงานขับรถ หรือแม้กระทั่งระหว่างการออกกำลังกายคุณสามารถนำคำยืนยันไปประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มพลังบวกในทุกสถานการณ์ของชีวิตการใช้คำยืนยันระหว่างทำกิจกรรมในแต่ละวันจะช่วยเสริมสร้างสภาพจิตใจที่พร้อมจะรับความสำเร็จและความมั่งคั่งตลอดเวลา ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณกำลังทำงานคุณสามารถพูดคำยืนยัน เช่น งานของฉันเต็มไปด้วยความสำเร็จ หรือฉันกำลังสร้างโอกาสในการเพิ่มพูนความมั่งคั่งในทุกสิ่งที่ทำ หรือในระหว่างการออกกำลังกายคุณสามารถใช้คำยืนยันที่กระตุ้นให้คุณรู้สึกเข้มแข็ง และมั่นคง เช่น ร่างกายของฉันแข็งแรง และพร้อมรับความสำเร็จ คำยืนยันเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถมุ่งเน้นพลังงานของคุณไปที่เป้าหมายในการสร้างชีวิตที่มั่งคั่ง และประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนทางการเงินควบคู่ไปกับการใช้คำยืนยัน จะช่วยให้คุณสามารถดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตได้ง่ายยิ่งขึ้นคำยืนยันจะทำงานได้ดีที่สุดเมื่อคุณรู้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร และตั้งเป้าหมายที่เป็นรูปธรรมการตั้งเป้าหมายที่วัดผลได้เช่น ฉันต้องการประหยัดเงินจำนวน X บาทภายในสิ้นปี หรือฉันจะลงทุนในหุ้นเพื่อเพิ่มรายได้ของฉัน จะช่วยให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจนในการดึงดูดความสำเร็จ ในขณะที่คุณตั้งเป้าหมายทางการเงินคุณควรใช้คำยืนยันที่สอดคล้องกับเป้าหมายเหล่านั้น เช่น ฉันสามารถจัดการการเงินของฉันได้อย่างยอดเยี่ยม หรือการลงทุนของฉันนำความมั่งคั่งมาให้ฉันในทุกๆวัน คำยืนยันจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีความเชื่อมั่น ในความสามารถของตัวเองในการบรรลุเป้าหมายทางการเงิน และช่วยเสริมสร้างพลังบวกที่ทำให้คุณสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมั่นใจ ความกลัวและความสงสัยเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สามารถขัดขวางความสำเร็จทางการเงินได้การใช้คำยืนยัน เพื่อขจัดความคิดเชิงลบเหล่านี้สามารถช่วยให้คุณกลับมามีสมาธิในเส้นทางสู่ความมั่งคั่งได้ง่ายขึ้นเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้ หรือสงสัยในความสามารถของตัวเอง ให้ท่องคำยืนยันเชิงบวกเพื่อเตือนใจตัวเองว่าคุณมีศักยภาพที่จะประสบความสำเร็จได้ ตัวอย่างคำยืนยัน เช่น ฉันเอาชนะความกลัวได้ และเต็มใจรับความสำเร็จ หรือฉันปล่อยให้ความสงสัยหายไป และเปิดรับความมั่งคั่งที่กำลังมาหาฉันการท่องคำเหล่านี้บ่อยๆ จะช่วยลดความวิตกกังวล และเสริมสร้างความมั่นใจที่จำเป็นสำหรับการสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความสำเร็จ ความคิดสร้างสรรค์เป็นปัจจัยสำคัญในการหาทางออกและโอกาสใหม่ๆ ทางการเงินการใช้คำยืนยัน เพื่อส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมทางการเงินจะช่วยเปิดประตูให้คุณพบกับโอกาสที่ไม่คาดคิดคำยืนยันเหล่านี้ จะช่วยเสริมสร้างความเชื่อในความสามารถของตัวเองที่จะมองเห็นและคว้าโอกาสที่ดีๆ ตัวอย่างเช่น คุณสามารถท่องคำยืนยันว่า ฉันมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่จำกัด และสามารถหาวิธีสร้างรายได้จากทุกสถานการณ์ หรือฉันเปิดใจรับแนวทางใหม่ๆ ในการเพิ่มพูนความมั่งคั่งในชีวิตของฉันการท่องคำยืนยันเช่นนี้ จะช่วยให้คุณเปิดใจ และมองเห็นโอกาสที่อาจไม่เคยคาดคิดมาก่อนในด้านการเงิน และทำให้คุณสามารถสร้างเส้นทางสู่ความสำเร็จทางการเงินได้อย่างยั่งยืน ความมั่นใจในตนเองเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จทางการเงินการใช้คำยืนยัน เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจในความสามารถของตัวเอง จะช่วยให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคทางจิตใจ และทำให้คุณพร้อมเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในการบริหารการเงิน ตัวอย่างคำยืนยันที่สามารถช่วยเพิ่มความมั่นใจ เช่น ฉันมีความมั่นใจในความสามารถของฉันที่จะสร้างความมั่งคั่ง หรือฉันมีความรู้ และทักษะในการจัดการการเงินของตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ การท่องคำยืนยันเชิงบวกเหล่านี้ทุกวันจะช่วยเสริมสร้างพลังในตัวคุณ และทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีความเชื่อมั่น ในศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง หลายครั้งโอกาสทางการเงินอาจมาจากแหล่งที่คุณไม่คาดคิดการใช้คำยืนยัน เพื่อเปิดใจรับความมั่งคั่งจากแหล่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณพบกับความสำเร็จที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนคำยืนยันเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถดึงดูดโอกาสทางการเงินจากสถานการณ์ หรือโอกาสที่ไม่เคยคาดคิด เช่น การได้รับข้อเสนองานใหม่ หรือการลงทุนที่ไม่คาดคิดแต่ทำกำไร คำยืนยันที่สามารถช่วยเสริมสร้างการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เช่น ฉันเปิดใจรับความมั่งคั่งจากแหล่งที่ไม่คาดคิด หรือโอกาสทางการเงินใหม่ๆ มาหาฉันในทุกๆวันการท่องคำยืนยันเชิงบวกเหล่านี้ จะทำให้คุณพร้อมรับมือกับโอกาสใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิต และเสริมสร้างความสำเร็จทางการเงินในแบบที่คุณอาจไม่เคยคาดคิด การใช้คำยืนยัน เพื่อเพิ่มพูนรายได้ และผลตอบแทนจากการลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากสำหรับคนที่ต้องการสร้างความมั่งคั่ง ในระยะยาวการยืนยันเชิงบวกสามารถเสริมสร้างความมั่นใจในเรื่องการเงิน และช่วยให้คุณมีมุมมองที่เปิดกว้างเกี่ยวกับการลงทุนที่สามารถทำกำไรได้ ตัวอย่างคำยืนยัน เช่น ฉันสามารถเพิ่มรายได้ของฉันได้อย่างต่อเนื่อง หรือการลงทุนของฉันเจริญเติบโต และนำมาซึ่งผลตอบแทนที่มหาศาลคำเหล่านี้ จะช่วยให้คุณสามารถมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และทำให้คุณมีความเชื่อมั่นว่า คุณสามารถสร้างฐานะการเงินที่มั่นคงได้อย่างยั่งยืน การใช้คำยืนยันนี้ยังสามารถช่วยกระตุ้นให้คุณเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการลงทุน และการจัดการการเงินทำให้คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการทดลองวิธีการสร้างรายได้ใหม่ๆ เช่นการลงทุนในหุ้นพันธบัตร หรือสินทรัพย์อื่น ๆ ที่มีศักยภาพในการสร้างผลกำไรสูงขึ้น การสร้างความมั่งคั่ง และความสำเร็จทางการเงินมักเกี่ยวข้องกับการมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง การมีคนที่สนับสนุน และร่วมมือกันทางการเงินสามารถเปิดโอกาสทางธุรกิจและโอกาสใหม่ๆ ให้กับคุณได้การใช้คำยืนยัน เพื่อดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตของคุณสามารถช่วยให้คุณสร้างเครือข่ายทางการเงินที่มีคุณภาพ คำยืนยันเช่น ฉันดึงดูดคนที่มีความสำเร็จทางการเงินเข้ามาในชีวิตของฉัน หรือฉันสร้างเครือข่ายที่เต็มไปด้วยโอกาสทางการเงินและธุรกิจ สามารถเสริมสร้างความมั่นใจในการพบปะ และทำงานร่วมกับคนที่สามารถนำคุณไปสู่เป้าหมายทางการเงินได้ เครือข่ายที่แข็งแกร่งไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณได้รับข้อมูล และคำแนะนำที่มีค่า แต่ยังสามารถเป็นแหล่งแรงบันดาลใจ และการสนับสนุนในการทำธุรกิจหรือการตัดสินใจทางการเงินอีกด้วยการใช้คำยืนยันนี้ จะช่วยเปิดประตูให้คุณสร้างเครือข่ายที่ทำให้คุณก้าวสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน การบรรลุถึงความมั่งคั่งทางการเงินไม่ใช่เพียงแค่การมีเงินมากๆเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการสร้างชีวิตที่มีสมดุลทั้งทางการเงินและอารมณ์ด้วย การใช้คำยืนยัน เพื่อเสริมสร้างสมดุลในทุกด้านของชีวิต จะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับความเครียด และปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากการบริหารการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำยืนยันเช่น ฉันสร้างสมดุลในชีวิตของฉันทั้งในด้านการเงิน และความสุข หรือฉันจัดการกับเงินของฉันได้อย่างมีสติ และมีความสุขในทุกสถานการณ์ สามารถช่วยให้คุณไม่เพียงแต่มีการจัดการการเงินที่ดี แต่ยังทำให้คุณมีความสุขและสบายใจในการดำเนินชีวิตประจำวันด้วย การมีสมดุลในชีวิตจะทำให้คุณมีสุขภาพจิตและกายที่ดีขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความสำเร็จทางการเงินในระยะยาวคำยืนยันนี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการเสริมสร้างทั้งชีวิตทางการเงิน และอารมณ์ที่สมบูรณ์ การใช้คำยืนยันเชิงบวกเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงความคิดสร้างความมั่งคั่ง และดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตของคุณการยืนยันเหล่านี้ ไม่เพียงช่วยให้คุณมีทัศนคติที่ดีต่อเรื่องการเงิน แต่ยังช่วยให้คุณมีความมั่นใจ และแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายของคุณอย่าลืมว่าทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นจากความคิด และคำยืนยันที่คุณใช้เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ หากคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีเสริมสร้างความมั่งคั่ง และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณด้วยพลังของคำยืนยันอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เรามีเนื้อหามากมายที่สามารถช่วยให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางการเงิน และในชีวิตส่วนตัวอย่าพลาดกดไลค์แชร์ และติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ